รถเบนซ์มือสองราคาตกไม่ต้องตกใจท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวอย่างการสปาเบนซ์มือสองหรือว่าสปาพรีเมียมที่เลื่องชื่อของ benz VIP ที่จะช่วยทำให้รถเบนซ์เก่ารถเบนซ์มือสองของคุณที่เต็นท์ตีราคาตกหรือว่าราคาถูกๆนั้น ให้มันสวยงามให้มันมีราคา แพงมากขึ้น หรือว่าให้มันมีคุณค่าทางใจมากขึ้น นะคันนี้ก็จะเป็นรถเบนซ์ E-Class W211 โฉมก่อน facelift หรือว่าโฉมหน้ามนปี 2005 นั่นเอง ซึ่งโฉมนี้จะมีผลิตตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2008 ท่านผู้ชม ก็ facelift ในปลายปี 2006 เขาเรียกว่าดีเซลหน้าธนูนะ หรือว่าเบนซินธนู แต่คันนี้ก็คือเป็นโฉมหน้ามนก่อน facelift นั่นเอง ได้ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร 150 แรงม้า เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร นี่ก็คือจุดเด่นของดีเซลเทอร์โบเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูในส่วนของการสปาห้องเครื่องยนต์เนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมก็มีการคลุมด้วยพลาสติกเพื่อไม่ให้น้ำเข้านั่นเอง นี่ก็คือถือว่าเป็น จุดที่ ช่วยทำให้การสปาของ benz VIP นั้นมีชื่อเสียง ก็มีเคล็ดลับ มีความลับ มี trick ที่แตกต่างจากอู่อื่นเนาะ เพราะอู่อื่นส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำแบบนี้ เพราะว่ามันเสี่ยง แล้วก็มันใช้เวลาเยอะ ใช้ต้นทุนเยอะ แต่ benz VIP ก็ทำแบบนี้ให้ลูกค้าทุกคัน เพราะต้องการให้รถนั้นใหม่ที่สุด แล้วก็ตรวจพบในส่วนของ ชิ้นส่วนไหนที่มันสึกหรอเสียหายก็จะได้เอาไปแก้ไขลูกค้าด้วยประมาณนี้ท่านผู้ชม เนี่ย สำหรับการทำสปาพรีเมียมก็ แน่นอนครับ ภายนอกภายใน ทำให้หมดตลอดจนสปาไฟหน้า สปาล้อเอาล้อไปทำสีพ่นดุมล้อ พ่นน็อตล้อ เนี่ยแล้วก็ เปลี่ยน center cap ใหม่ อันนี้ก็คือฝาครอบเครื่องนะส่วนล้อจะเป็นตัวนี้ นี่ท่านผู้ชมเป็นล้ออวังกาศขอบ 16 พวกน็อตล้อก็จะพ่นประมาณนี้ เนี่ย ห้องท้ายก็ต้องมีการสปาด้วย เนี่ยจะได้สะอาดจะได้ไม่เหม็นนะ โดยส่วนใหญ่ห้องท้ายก็จะสกปรกกันเยอะใช่ไหม มีกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ต้องมีการถอดเอาพวกล้อพวกนี้ออกมาเพื่อทำสปาด้วย เนี่ย E220 CDI โอเค รับรองว่าทำเสร็จสวยเหมือนใหม่เจ้าของหลงไหลมากกว่าเดิมแน่นอน โดยเฉพาะรถที่มีคุณค่าทางใจนะรถพวกนี้เนี่ยราคาป้ายแดง 4 ล้าน 5 ล้าน พอมาขายรถมือสองราคามันก็ 200,000 300,000 มันไม่ได้ราคานะ หลายคนก็เลือกที่จะทำสปาพรีเมียมเพื่อให้มันสวยงาม แล้วก็ไปใช้อีก 5 ปี สบายๆเลย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีรถ benz เก่าอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็น 210 211 212นะถ้า E Class ถ้า C Class ก็ W202 W203 W204 ก็ลองนะครับมาปรึกษา benz VIP benz VIP ก็จะช่วยทำสปา พรีเมียมหรือว่าสปาเบนซ์เก่าให้สวยเหมือนใหม่แบบนี้เลย นะ รับรองว่า ราคารถของคุณนั้นแพงขึ้น ใช้เงินหลักหมื่นสวยขึ้นหลักแสนแน่นอนท่านผู้ชม อันนี้วินคาการันตีเลยว่าการสปาเนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ติดต่อ benz VIP ที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ